บ้านสวยที่ตั้งอยู่ในเมืองอาจเป็นบ้านที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน และเจ้าของบ้านหลังนี้ก็มีความต้องการแบบนั้น ในคลิปนี้ HausIdea จะพาไปรู้จักกับบ้านที่ถูกเนรมิตให้สวยงามหลังนี้กัน ตามมาเลยครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Lesterol House ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรในประเทศโปรตุเกส บ้านหลังนี้เป็นบ้านสามชั้น ซึ่งชั้นบนสุดเป็นห้องใต้หลังคา ซึ่งคุณจะต้องถูกใจแน่นอน มาพูดถึงภายนอกและรอบๆบ้านกันก่อนเลย หน้าบ้านนั้นยังมีโครงสร้างของบ้านเดิมอยู่ แต่จุดเด่นที่อยากจะให้ดูกันเลยครับ คือหลังบ้าน ด้านหลังบ้านจะมีโครงเหล็กขนาดใหญ่ที่กั้นตัวบ้านเอาไว้ เพื่อไว้กันแสงแดดและกันผู้บุกรุก และรั้วตรงนี้มีลักษณะพิเศษคือดีไซน์ที่อ้างอิงมาจากลายกระเบื้องโปรตุเกสแบบดั้งเดิม และมีฟังก์ชันสำหรับเปิดปิดบริเวณที่เป็นประตูและหน้าต่าง นอกจากนี้หลังบ้านยังมีสวนที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งพื้นทางเดินและม้านั่งจะเป็นแผ่นไม้สีน้ำตาลเข้ม บวกกับหญ้าเขียวขจีที่สร้าง mood and tone สำหรับการพักผ่อนได้เป็นอย่างดี และจะเห็นได้ว่าหลังคานั้นมีการเสริมหน้าต่างที่ห้องใต้หลังคา ซึ่งเป็นจุดดึงดูดสายตามากๆเลยครับ แต่เราจะเก็บไว้พูดทีหลังกัน มาต่อกันที่ภายในชั้นที่หนึ่งกันบ้างครับ ขอบอกก่อนเลยว่าภายในชั้นที่หนึ่งนั้นมีพื้นที่ใช้สอยจำนวนมาก และมีการจัดสรรพื้นที่เป็นอย่างดี ประตูบ้านจะเป็นประตูไม้ที่ตรงกลางนั้นจะมีกระจก ที่ทำให้ภายนอกและภายในนั้นมองเห็นถึงกันได้ เมื่อเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วก็จะพบกับส่วนของตู้เก็บของ และทางขึ้นบันได พื้นของบ้านนั้นจะเป็นลามิเนตลายไม้ครับ และใช้สีที่เข้มออกส้มๆนิดนึง เพื่อเข้ามาตัดกับสีขาวของผนังภายใน ถัดมาจะเป็นส่วนของ Living Dining Kitchen Room สามห้องนี้จะเชื่อมต่อกันโดยตรง และวางตัวในรูปตัว L ชั้นวางทีวีของห้องนั่งเล่นนั้นจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อมาจากตู้เก็บของด้านหน้า บานประตูและผนังจะเสริมลูกเล่นด้วยแผ่นไม้เรียงต่อกันในแนวตั้ง เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนั่งเล่นนั้นก็จะเรียบๆครับ เน้นที่โทนมืดอย่างสีดำและสีเทาเข้ม ถัดต่อไปยังหลังบ้านก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารนี้นะครับ สามารถรองรับได้ถึงหกที่นั่งด้วยกัน เป็นโต๊ะไม้ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่โดดเด่นด้วยโคมไฟสองดวงด้านบนที่มีดีไซน์แปลกใหม่และน่าสนใจ และดูเข้ากับบ้านหลังนี้ได้อย่างลงตัวเลยใช่ไหมล่ะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนี้เป็นห้องครัวขนาดใหญ่ที่มีการวางตัวที่ดี ตู้เก็บของนั้นจะเป็นสีดำทั้งหมดครับ และใช้วัสดุที่มันเงา เสริมด้วยการติดตั้งแสงที่ช่วยให้การทำงานภายในครัวนั้นสะดวกมากขึ้น และโดยเฉพาะไฟตรงกลางขนาดใหญ่เหนือ kitchen island ที่ทำให้ครัวนั้นดูเด่นขึ้นมาทันทีในตอนกลางคืน ห้องครัวนั้นจะหันข้างให้กับประตูที่เชื่อมออกไปยังส่วนหลังบ้านได้ เมื่อเปิดประตูบานเลื่อนออกก็เหมือนเป็นการเพิ่มพื้นที่ในโซนนี้ และเป็นฟังก์ชันที่ลงตัวมากขึ้นอีกด้วยครับ และอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าสถาปนิกได้จัดสรรพื้นที่มาเป็นอย่างดี และส่วนที่น่าสนใจและอยากจะให้ดูเลยนะครับ คือห้องน้ำครับ ที่แทรกตัวอยู่ระหว่างตู้เก็บของด้านหน้า และจะมีอีกส่วนนะครับ คือห้องอาบน้ำที่อยู่ใกล้กับห้องครัว ถ้าดูจากแพลนของบ้านแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้นั้นจะถูกครอบด้วยทรงสี่เหลี่ยมเอาไว้ เป็นการจัดสรรพื้นที่ที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ ทำให้เหลือพื้นที่ใช้สอยในการทำสิ่งต่างๆได้อย่างเหลือเฟือเลย มาต่อกันที่ชั้นที่สองของบ้านกันบ้างครับ บันไดที่ขึ้นไปยังชั้นที่สองนั้นจะต่อไปยังทางเดินที่ตัดผ่านทุกห้อง และต่อไปยังบันไดที่ขึ้นไปยังห้องใต้หลังคา ชั้นที่สองนั้นจะประกอบไปด้วยห้องนอนทั้งหมดสองห้องด้วยกันครับ ทั้งหมดนั้นจะตั้งอยู่ด้านหน้าบ้าน และห้องฝั่งตรงข้ามทั้งหมดจะเป็นจุดไฮไลท์ในชั้นนี้เลยครับ ห้องแรกที่เราจะพูดถึงกันเลยก็คือห้องน้ำที่มีการเสริมด้วยหินอ่อนที่มีลวดลายสวยงามตัดกับพื้นไม้ได้อย่างลงตัว ตั้งอยู่ชิดกับหน้าต่างให้บรรยากาศที่ดีในการอาบน้ำ เพราะจะมีแสงธรรมชาตินั้นส่องเข้ามาในตอนกลางวัน และจะมีการใช้หินอ่อนที่เข้ามาเสริมที่อ่างล้างหน้าอีกด้วย ถัดไปห้องข้างๆนะครับ จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง จุดเด่นในบริเวณนี้คือ dressing room ที่มีขนาดใหญ่ และที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของเจ้าบ้านโดยเฉพาะ วิวของห้อง dressing room นี้นะครับ ก็จะเป็นวิวของหลังบ้านครับ เพราะบริเวณนี้จะเป็นกำแพงกระจกทั้งหมดครับ จบกันในชั้นที่สองแล้วนะครับ มาต่อกันที่ชั้นที่สามกันบ้าง ชั้นที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องทำงาน มีพื้นที่ใช้งานกว้างขวางมากๆเลยครับ และเช่นเคยนะครับ คือห้องน้ำครับ การดีไซน์ของห้องน้ำในชั้นที่สามนี้นะครับ จะต่างออกไปจากบ้านทั้งหลังเลยก็ว่าได้ เพราะพื้นและผนังนะครับ จะเป็นปูนเปลือยทั้งหมด เพื่อสร้างอีกมิติภายในบ้านหลังนี้ และอีกหนึ่งจุดที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับ คือหน้าต่างภายในห้องใต้หลังคานี้ครับ ห้องใต้หลังคานั้นจะมีหน้าต่างอยู่เยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างที่หันออกไปบริเวณหลังบ้านนี้นะครับ หน้าต่างที่หันออกไปบริเวณหลังบ้านนี้นะครับ จะมีการเสริมผนังขึ้นมาครับ ทำให้คนที่ไปยืนบริเวณกระจกนี้ ไม่ต้องก้มไม่ต้องเอนอะไรเลยครับ และจะเห็นได้ว่าภายในห้องใต้หลังคานั้นมีหน้าต่างอยู่เยอะมาก โดยที่หลังบ้านนั้นจะมีด้วยกันหนึ่งสามบาน และยังมีสกายไลท์เหนือโต๊ะทำงานอีกด้วย สถาปนิกของบ้านหลังนี้นะครับ ได้ใส่ใจในเรื่องแสงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง รั้วกรองแสง และรวมถึงไฟต่างๆภายในบ้าน ที่เสริมให้บ้านหลังนี้นั้นไม่ได้สวยแต่ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ภายในก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ดูเรียบๆแต่น่าอยู่มากๆเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหนในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไปครับ สวัสดีครับ